โอเคครับผมก็นี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับเฮียหมีสล็อตนะ วันนี้มาอยู่กับเกมไอ้วัวนรกนะฮะวันนี้มีทุนแบบเอาแบบเอาใจสายทุนน้อยเลยฮะ ไล่ bet นะมาครับเราเริ่มเราเริ่มต้นที่ bet สามนะฮะ มา วิ เปิงเอาให้มาก่อนเลยร้อยห้าสิบฮะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ไอ้วัวตัวตัวร้ายเนี่ยเอาเรื่องนะ โอเคฮะ แล้วโดดไป เรียบร้อยโดด มา ขออนุญาตกดเลยนะเลยเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนาน โอเค วิขอนะ โอ้โหอีกอันเดียวเองน้อง สองร้อยเจ็ดสิบฮะโอเค เราโยกขึ้นเบ็ดสิบเลยฮะวัดไปเลยมา ผมเลยนะว้ามาอีกพันว่ะน้องเฮ้ย โคตรเอาวัว ไล่เบ็ดไปนะฮะ อุ้ย เฮ้ย โดดอีกแล้วเหี้ย ส้มก็ได้มะ อะไรก็ได้ ประทัดก็ได้กูเอาหมดอะ ทุนทุนแค่ทุนแค่ห้าสิบนะครับ ทุนแค่ห้าสิบกูเอาหมดอะน้อง ประทัด ยัง อ่างอ่างเปาก็ได้ไปส้มก็ได้เอาเอาเอาหมดอะเพื่อน มายัง อันนี้ก็ได้ถุงเงินเนี่ย โอเคสองพันนะฮะ เอาจัดวัว ลำไปก่อนไปทิ้งไป เยี่ยมฮะ โห มาว่ะเป็นสามพันว่ะ มาครับโดดไปเบ็ดสามสิบนะ เฮ้ย ถามจริง นี่ผมเล่น วันวันที่สิบเอ็ดนะครับ ตอนหกโมงห้าสิบเก้าแตกดีจัด กูนึกว่าแจกเฮ้ย วัว ขออันนี้ก็ได้ ขอนี้ปุ๊บกูไปเลยนะ ยัง โอเค มา โอเค หกพันนะฮะ ดูแล้วจำน้อง เปิ้งเอาให้ โอเค เฮ้ย ไอ้เหี้ย แตกดีเกินไอ้วัว ควร โอ้โห จะ จะปัดเศษฮะ แม่งโดดเฉย เฮ้ย มัน ที่มันเวอร์ เวอร์จริงว่ะไอ้วัว ของจริงอ่ะ อะไรก็ได้เพื่อน อันนี้ก็ได้ กลัวหมดไม่สนเงิน เงินใคร มานี่ โอเค ยัง ส้ม โอเคฮะ ไปดีฝ่า โอ้โหฮะ เอาจัด โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ ใครอยากตามลิงก์ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์นะครับ ปักไว้ให้หมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวคลิป คลิปน่าจะเป็นทุนเยอะบ้างแล้วนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ